คือจะมีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน นะจากอำเภอท่าบ่อนะทางเรือ นะครับเพราะฉะนั้นใน ช่วงเวลาที่ทำการ อัญเชิญถ้วยพระราชทานนั้นนะครับการแข่งขันจะต้องหยุดนะครับ จะต้องงดไว้ก่อนนะฮะงดไว้ก่อน นะเพื่อเข้าสู่พิธีการอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ดังนั้นนะครับ นะจึงฝากไปยัง
อาจารย์ครับ
ผู้จัดการเรือ
พรุ่งนี้บัวลอยหนึ่งเต็งแชมป์
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหากเป็นไปได้นะครับการแข่งขันในภาคเช้าเราจะได้เรือ4ลำเข้าไปนะครับก็ทำการแข่งขันนะให้แล้วเสร็จนะครับให้แล้วเสร็จนะเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าสู่พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเราจะนะฮะ งดการแข่งขันในช่วงเวลานั้นนะเพื่อเข้าสู่พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน
ครับนี่เป็นเรือ นะครับเพชรชุมพล นะครับเยาวชนโรงเรียนจาก อำเภอโพนพิสัย นะครับก็ส่งเรือ30ฝีพายนะครับเข้าร่วมการแข่งขันณสนาม เทศบาลตำบลโพนสา นะครับในนามเพชรชุมพล นะครับ เป็นชุดเยาวชน นะครับเป็นนักเรียนครับ เจ้าแม่บัวลอยครับเทศบาลตำบลโพนสา ใช้ตัวเรือนางสาวสมพรนาวาขึ้นไปแล้วครับพี่น้องครับ นะครับเป็นการวอร์มเรือนะครับปล่อยประมาณเพื่อนละครับ นะครับแถวหนองคายจะปล่อยประมาณช่วงเที่ยงนะครับ
มันนำหมอกเอ่ย หนองคายเป็นเมืองน่าอยู่ศาลาแก้วกูวัดแขกน่าชม